อย่างที่ นิพิษนะครับท่านประธานภาคใต้ของเราได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับ เราให้ความสำคัญ กับพื้นที่ภาคใต้จริงๆเราให้ทุกพื้นที่ในประเทศนะครับ แต่วันนี้เนี่ยในสภาพการเนี่ย นะครับ ภาคใต้ ถือเป็นพื้นที่หลักทางเศรษฐกิจที่จะช่วยพลิกฟื้นประเทศไทยวันนี้ได้ เพราะเราเป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวแต่จริงๆไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของการเกษตร นะครับ รายได้ของภาคใต้จริงๆเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเนี่ยพวกเราทราบใช่ไหมครับ เป็นเกษตรกับเป็นท่องเที่ยวนะครับผสมผสานกันอยู่ ฉะนั้นวันนี้ นะครับพวกเราชาวสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับให้โอกาสเรามาพบปะกับทุกท่าน พวกเราทางพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่เราถือกำเนิดมาเมื่อต้นปีเนี่ย นะครับเราก็มุ่งมั่น เราเกิดจากเนี่ยผู้คนนะครับหลากหลายทั้งฝ่ายการเมืองไม่ใช่ก็มีนะครับเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักบริหารนะครับก็มารวมกันเพราะว่าเราเห็นตรงกันว่าวันนี้ บ้านเมืองเหนื่อย คนไทยเหนื่อย ได้ยินจากท่านวิทยากรแล้วนะครับ ความเหนื่อยยากมันมีอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง พรรคสร้างอนาคตไทย ก็เลยถือกำเนิดขึ้น แล้วเราก็มุ่งมั่นนะครับว่า เรา อาสามาทำงานให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้อง เรื่องที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนไทย เพราะถ้าไม่แก้ไขปัญหานี้ก่อนแล้ว เรื่องของการที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับอนาคตของประเทศ ของลูกหลานเราจะอยู่ที่ไหนถ้าพวกเรายังเหนื่อยอยู่ นะครับ